สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ นี่นะคะ เราก็เดินไปดูนะคะ ว่าเขากำลังมุงดูอะไรนะคะ เขาจะทำอะไร
สามเซนความกว้างพื้นแค่สามสิบเก้าเซน
แล้วแล้วแล้วฝั่งนี้ล่ะครับ
นะตอนนี้ก็ ปล่อยไปก่อน อาจะทำเป็นที่นั่งหรือไปหรือทำทำอะไรนะที่แบบว่าเป็นเป็นสแตนเลสอะกั้นไว้ก็ได้
คือจะให้เหลือ
ทางขึ้นให้มีที่เดียว แต่เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าดูก่อนถ้ายังไงก็ถ้ามันเทปูนเต็มได้เลยก็ค่อยเต็มก็ได้ แต่ต้องทำบันไดตรงนี้ฝั่งนี้ก่อนให้เรียบร้อย
เป็นไหนสร้าง
ใช่แล้วไม่ไม่แป้นที่จะเอาไปไหน
เดี๋ยว ไปข้ามก่อนพวกไป
เอาแบบไหมหรือเอาเอาไม้
เพราะว่าแค่ตรงนี้เนี่ยเราผสมไอ้ปูนเองก็ได้แล้วเนี่ย
ได้ครับ
แม่นปะ
เอาความยาวร้อยร้อย
สุดนี่บอก
มุมนี่เลยสุดเลย
โอ้เขาเจอแล้ว
ให้เขาเดินขึ้นเดินลงกว้างๆไปเลย
โอ
ถึงไม้ถึง้
ข้างหน้าเนี่ย
พี่น้อง
ไม้อันนี้ใช่ไหม
อืมถึงไม้เนี่ย
อันนี้คือขั้นแรก
คือกั้นแบบจาก
เหรอ
จากตรงนี้มาก็ได้เนี่ย จากตรงนี้ก็ได้ มาอย่างนี้แล้วก็กั้นไปอย่างนั้น
ที่ ที่นาบันไดบันนี้
ผสมปูนใส่เลย แค่น้ากะน้าซ้ำพื้นนี่เลย
ฮะ
ก็ต้องฮะ
นาครับพื้น
สามสั้นบ่ หนึ่งสองอาจจะน้อยกว่าเนาะเพราะว่ามันสิบสามก็ต้องลองวัดดูว่าสิบสามเซนทั้งหมดมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็ค่อยหักเอาที่ได้สิบสามจุดสามนี่กัน วัดตรงนี้ก็ได้วัดจากไม้ตรงเนี้ย ขึ้นมานี่ให้มันเสมือนกับตรงบันไดขั้น ต้องวัดก่อนว่าตรงนี้ถึงพื้นนี่มันเท่าไหร่ ช่างก็คิดสิคะว่าทำยังไงจะได้สิบสามเซน
ช่างยังไม่
ช่างมาถามป้านี่จะรู้ไหมเนี่ย
สิบสามคูณสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
สามสิบหก
สามสิบสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
เก้า
สามเก้า
อืม หกเก้าตัวเดียวกันไม่เป็นไร
แต่ยังนิดนึง
เป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับทำขั้นบันไดนะครับ
พลิกนิดหน่อย
เป็น
อ่ะก็ต้องต้องดูว่า สามสิบเก้าเซนนั้นมันต้องสูงขนาดไหนถึงจะแบ่งบันไดแต่ละขั้นได้
ไม่รวมนะอันนั้นไม่รวมนะ
เนี่ยค่ะ ป้าก็จะเอาความ
อืม
มันมันได้สองแล้วนะนี่
สูงนะคะความสูงแต่ละขั้น
ข้างบนไม่รวมนะ
เออมันได้สองขั้น
นะคะ
มันสองขั้นหรืออีกขั้นหนึ่ง
สอง ตรงนั้นก็ลงมาอีก
นั่นแหละ
เป็นสามขั้น
สรุปว่าจะทำ ที่ตรงนี้เนาะ
ครับ
ทำเป็นบันไดขั้นแรก
ก็เหมือนกับเท
หนึ่ง สองสามมันได้แล้วนะฮะ
เทพื้น
อืม
เทพื้น
แต่มันเหลือขั้นแรก
เท่ากับเทพื้น
ทำเลยไม่ต้องห่วงหรอกลุงอ่ะ เพราะถ้าลุงทำนู่นทำนี่มันเยอะหลายที่ไม่เสร็จ ก็ทำทีเดียวแล้วเนี่ยให้มันเรียบร้อยจะได้ปูกระเบื้องทีเดียวเลย
เอาแม่มาต่อยไปทำอะไรนะ
ทำบันได ขั้นบันได
เอาแล้วเหรอ
หนึ่ง
แม่มาต่อยช่วยแล้ว
วัดดิ ทำไมก็ได้แต่ละขั้นสูงสิบสามเซน ความกว้างนี่สามสิบเก้าให้มันได้วัดเลย
สูง
คิดไม่ออกนึกว่าจะปูพื้นเฉยๆ
แล้วความช่วงกว้างคือคือคือป้า
ก็จะเอาสูงจนเทียมตัวขั้นแรก
ความกว้างก็อยากให้ยาวเลยนะแบบ
ถึงนี่บอก
ไม่กว้าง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 ของบันไดน่ะ
ว่า อันนี้เหรอ
หมายถึงว่าระยะของบันไดนะ
ครับ
ระยะของบันไดจริงๆอยากให้
สุดเลยยาวเลย
เอาสุดเลยบอก
เออ
เอาสุดเลยดีกว่า คือเดินขึ้นอารมณ์มันโล่งดี คนที่เดินก็เดินขึ้นคนอยากนั่งก็นั่งเห็นไหมตรงที่พระธาตุพนมเห็นไหมตรงที่ไอ้พระธาตุเก่าก็นะ
ครับ
บันไดยาวคนขึ้นก็ขึ้นคนนั่งก็นั่งนะบางทีอ่ะ
แบบนี้บอก
ครับ
ก็ให้มันกว้างมันจะได้แบบกว้างขวาง
ครับตอนถือหน่อยแป๊บ
ความกว้าง
โอเคอ่ะ
นึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เป็นทางขึ้นคล้ายๆกันตรงพระ
พี่พงษ์ลองสรุปให้หน่อย
เดี๋ยวครับผมเอ่อ
ธาตุพนม
พี่พงษ์นะครับ
เอาตลับเมตรมาวัด
อ๋อไปไปวัดแล้ว
เอาวัด ทำเลยวันเนี้ย
จะวัดเลยนะ
คือสรุปทั้งหมดก็คือมีสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
เลขสามเก้า
ย้ำสามสิบเก้า
ขั้น ขั้นละสิบสามสามขั้นก็เป็นสามสิบเก้า
อืม
สาม
ลึกสามสิบเก้า
ลึกสามสิบเก้า
ครับ เลขดี
แก้ยังไงให้ได้เป็นปัญหาของช่างแล้วนะ
สิบสามสามสิบเก้า
ครับ
นี่ครับคือ
เอฟ ซี อย่าพลาด
อ่า
สรุปนะ
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะเอฟ
งานนี้
ซีฝากกดไลค์กดแชร์
มันเป็นงานที่
กด subscribe นะครับแล้วก็
ลำบาก นะฮะทุกท่านเนาะ
ฝากที
เป็นงานที่งานแก้นะฮะ
พี Coffee ไว้ด้วยนะครับเอฟ
มันเป็นงานแก้ที่พวกเจ้า
ซี
ครับผมมันเป็นงานแก้นะฮะ
ทำนั่นแหละ
แก้นะครับงานแก้
ครับผมเพราะว่าตอนทำครั้งแรกนี่มันไม่
อืม
ขนาดไหน
เข้าใจกัน
ไม่ใช่ตอนทำครั้งแรกอ่ะไม่เชื่อเมีย
ตาม สามสามสิบเก้านะ เอฟ ซี นะเจอกันคลิปหน้า
ก็เลยได้แก้นี่ไง
อันนี้ผมพวกเราก็ทำตามนะฮะเนาะ
อืม
เราก็งง
เข้าหลังอ่ะเข้าหลังจะไปตามมากอะไรมันไม่ถูกก็ช่วยกันดึงหน่อย
ครับผม ผมก็ซ่ออยู่นะฮะเนาะ
สุดท้ายเป็นไงใครแก้
ผมแก้
นั่นแหละแก้เข้าหลังถ้ามันจะจะผิดก็ต้องทำตั้งแต่แรก
แก้อะไรไหม แก้อะไรไหม
อันนี้แก้ไว้ให้แก้ให้เมียดู
โอ้
ช่างพงยังไม่ชินอีกเหรอ
อืม
ผมผู้ชิน
อยู่กับลุงพลอะ
อ่ะทำเลย
โอเคโอ
ทำ
แก
เค
ทำเลยยังไงครับผมว่าดูแล้วมันต้องลึกลงไปอีกนะ
ไว้ใจช่างพง มันต้องเลือกใช่ไหม
ใช่
ใครบอกตั้งแต่แรกแล้วก็ อืม
เห็นไหมพี่น้องนะฮะ
เขาบอกว่าให้ก่อขึ้นสูงๆกะมันถึงแล้วค่อยเอาดินใส่แล้วค่อยเทปูน
อืม นั่นแหละครับ มันปัญหามันก็เกิดนะฮะทุกท่าน
มัน
งั้นก็
งานมันก็
ไม่เกิด
เทปูนข้างบนใหม่
ปัญหาเกิด
ความจริงมันก็ไม่ยากหรอก
ไปดูไปดู
แล้วครับปัญหาเกิดแล้วครับผม
มันเกิดแล้วค่ะเพราะว่ามันไม่ฟังเมียนี่แหละ
ครับผม ครับผม
ถ้าอยากให้สูงขึ้นก็ไม่ยากกับเทปูนอีก
เทพพูดอีกครับผมได้
มา ค่าปูน
เอ่อ ห้าบาทอยู่ใส่น้อง
น่ะ คอยบอกที่แรกนะเพราะกัน
นะฮะเอ่อตรงนี้นะฮะ
ดื้อดึง ดึงดัน
ส่วนตัวผมเนี่ย อันนี้เป็นบันไดขั้นแรกเลย ใช่ไหม
อืม
ว่ามันมันไม่ถึงนี่ต้องสามสิบเก้าตรงนี้
ต้องขยายออกมาพื้นทั้งหมดมันจะกว้างประมาณนี้นี่นี่
พี่ สามสิบเก้า
ต้องมาถึงเนี่ยถึงจะแบ่งได้ขั้นละสามสิบเก้าเซน
ใช่
คือเพราะอะไรเดินได้สะดวกด้วยนั่งก็ได้เดินก็ได้ไม่ตกไม่ร่วงสั่นก็ได้จังสีไฟสิไปเห็ดยืดเหยียดมันก็ตกตัวเนาะ
เก้า สามเก้า นี่ ขั้นแรกขั้นสอง
นี่นี่โอเค
ขั้นสามอยู่นี่
บอกแล้ว
เออเนาะ
ตัวนี้กี่เซนเนี่ย
มัน
วัดวัดสิบสามดิสิบสาม
กดนะ
นี่ก็ไปแบบนี้
นี่กี่เซน
อยู่เบื้องด้วยเนาะ
นี่สิบเซน
โทษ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 แทนนะ
สามเซนอยู่นี่ลงมา
ใช่ไม่เผื่อกระเบื้อง
โทษโทษ
เปิดกระเบื้อง
อืม
อ๋อเผื่อเข้าสู่ของกระเบื้องด้วย
ใช่
อ๋อเอาตัวนี้ไว้ตรงนี้ลงมา
เพราะว่าตัวนี้ไม่ไม่ตัวนี้มาต้องสามสิบเก้าใช่ไหมตรงนี้
นี่กี่เซน อืม
ประมาณนี้สามสิบเก้าอืม
เทปูนอีกเลย
ต้องได้เทปูนอีก ให้ยืดออกมาแล้วก็มาขั้นที่สอง สามสิบเก้าตรงนี้ ใช่ไหม
อ่า ร้อยสามสิบเก้าก็พอนี้พอดี
อืม มาสามสิบเก้าตรงนี้พอดีเลยตรงนี้
วันนี้พอดีเลย
สูงสูงมันถึงนี่เท่าไหร่พี่ผม
แม่
สามสิบเก้าก็ถึงข้างบน
สามสิบได้อยู่นะพี่สามสิบเก้าถึง
ได้ ไม่ต้องเทใหม่
แล้วก็
นี่นะคะก็ป้าแตนก็ตามแก้แล้ว
ถ้าไม่พอก็จะไหนไหนเทพื้นเพิ่มอีกก็ได้
ก็ได้ได้
นะคะเนาะ ตามแก้แล้วนะคะ
อ่ะแก้เลย
แก้ค่ะ
ทำแล้วแก้อย่าไว้ใจช่างพง
พี่พงษ์จะแก้ให้ดูนะครับ
ของที่นี้ก็ด้วย ทำจาก
โอเคครับ
ตรงนี้ตรงนี้ป้าบอกแล้วลุงไม่ต้องมายุ่งตรงนี้เดี๋ยวป้าทำเอง ลุงอยู่ตรงนู้นแหละ เอาใครจะเป็นลูกมือ
ที่ในของคุณจะลง คุณจะเอาเสื้อเสื้อแขนยาวของน้องนี่
ใครเป็นลูกมือก็เป็น แก้ให้มันได้แต่ความกว้างมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
สรุป
ได้สามสิบเก้าเซน
นี่นะคะก็
ได้สามขั้น
สรุปนะถ้าเราเทพื้นตรงนี้อันนี้ก็คือบันไดขั้นขั้นเดียว
ทำการวัดนะคะ
เพราะว่า เนี่ยเราวัดออกมาสามสิบเก้าพอดีเลยถ้าเราเทตรงนี้เนาะ เป็นบันไดขั้นขั้นเดียวเลยนะนี่ สรุปตอนนี้มันมันได้แค่บันไดขั้นเดียว
อืม
นะ แล้วก็ ยาวมานี่อีก
อืม
ถ้าลงไปเนาะ ลงลงจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้ นี่คือบันไดขั้นที่สอง สามสิบเก้าเซน
สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืม ที พี Coffee นะคะแล้วก็ ที พี Skin นะคะในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ
แต่บันไดขั้น แรกนี่มันมันจะไม่ได้นะ